เมื่อพูดถึง McDonald's เนี่ยหลายๆคนก็คงจะนึกถึงเมนูสุขสันต์อย่าง Happy Meal หรือว่าอะไรอร่อยๆอย่าง Big Mac ใช่ไหมฮะ แต่ที่เมืองเล็กๆแห่งหนึ่งที่ชื่อว่าเจ้าหยวนของประเทศจีนนะครับ เขาอาจจะไม่ได้คิดอย่างนั้นฮะ เพราะว่ามันมีหนึ่งในคดีหลอนๆที่ทำให้ชาวเมืองเนี่ยอดวกนึกกลับไปคิดถึงคดีนี้ไม่ได้ทุกครั้งว่ามนุษย์เราเนี่ยมันเป็นอะไรกันแน่ คดีไดอารี่วันนี้นะครับก็จะมีหนึ่งในเรื่องราวที่เป็นลัทธิหดโหดหดหู่อันหนึ่งครับซึ่งรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FN Diary เนี่ยก็จะเอามาเล่าเพื่อเป็นการเตือนใจสำหรับเรื่องลัทธิประหลาดๆที่มันได้เกิดขึ้นมาบนโลกนะครับไม่ได้มีเจตนาจะส่งเสริมความรุนแรงอะไรทั้งนั้น ดังนั้นน้องๆหนูๆนะครับก็ควรจะฟังพร้อมกับอาเตี่ยอามาด้วยนะจะได้มีคำแนะนำเพราะว่าคดีวันนี้เนี่ยมันค่อนข้างงงๆแบบอีหยังว่าจริงๆคือย้อนกลับไปในวันที่ 28 ของเดือนพฤษภาคมปี 2014 นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งวันธรรมดาวันหนึ่งที่ผู้คนเนี่ยก็ได้ใช้ชีวิตกันอย่างปกติในเมืองเจ้าหยวนมณฑลซานตงประเทศจีนนะครับ โดยในวันนั้นเนี่ยก็มีพนักงานขายเสื้อวัย 36 คนหนึ่งนะครับผู้ที่เหน็ดเหนื่อยมาจากการทำงานนะก็มานั่งพักที่ McDonald's เนี่ยแหละเพื่อหวังว่าจะมาพบกับสามีแล้วก็ลูก 5 ขวบที่เพิ่งเลิกเรียนครับเธอนะฮะมีชื่อว่าอูเช่าเย่นหรือว่าแม่นางอูฮะซึ่งในเวลานั้นเองเนี่ยเธอก็มาสั่งอะไรกินเล็กๆน้อยๆเพื่อบรรเทาความหิวไปก่อนนั่นแหละก็ใช้ชีวิตไปแบบพนักงานเงินเดือนทั่วไปนะมารับลูกแล้วก็เจอสามีซึ่งถ้ามันเป็นอย่างนั้นมันก็ดีสิ เพราะว่าในเวลาต่อมาที่เธอได้นั่งเปิบแม็กอยู่นะครับมันก็มีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งฮะได้เดินมายังหน้า McDonald's สาขานั้นเป็นครอบครัว6คนครับประกอบไปด้วยพ่อแม่แล้วก็ลูกๆที่มีอายุตั้งแต่30ยันถึง10กว่าขวบเลยนะครับซึ่งพวกเขาเนี่ยไม่ได้มา McDonald's เพื่อจะมาหาเมนูสุขสันต์อะไรแบบนี้ครับแต่ว่าพวกเขาเนี่ยมาเพื่อสั่งสอนหนทางของพระเจ้าก็จะแจกทางรอดให้แก่มนุษย์ครับ โดยคนพวกนี้นะครับเป็นคนแห่งลัทธิสายฟ้าตะวันออกหรือที่ภาษาจีนเรียกว่าตงฟังฉันเตี้ยนซึ่งไอ้ลัทธินี้นะครับมันจะเหมือนกับหน่อหน่อหนึ่งที่ได้แตกออกมาจากศาสนาคริสต์นะครับแต่ว่ามีคำสอนที่ค่อนข้างทำให้คนที่เป็นคริสต์เนี่ยอีหยังกันว่าได้เลยทีเดียวจะเป็นยังไงเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะครับซึ่งถ้าเพื่อนๆเป็นคนชอบเรื่องราว dark ๆในประวัติศาสตร์แบบนี้แล้วก็อย่าลืมขยี้ปุ่มติดตามช่อง FN Diary หรือว่าจะไปซื้อสติกเกอร์ลาย FN Diary ก็ได้นะครับผมคือลัทธินี้นะครับมันได้ถูกก่อตั้งขึ้นมาตั้งแต่ปี 1991 หรือว่า 30 ปีที่แล้วนู่นนะฮะโดยชายคนหนึ่งครับที่เขาเชื่อว่าเขาเนี่ยมีสายตรงสามารถติดต่อกับพระเจ้าได้ที่เขาได้บอกกับชาวโลกว่าพระเจ้าน่ะได้เสด็จกลับมาแล้วซึ่งต่างกับความเชื่อของศาสนาคริสต์หลักๆนะครับที่พวกเขายังรอการกลับมาของพระเจ้าอยู่แต่เจ้าลัทธินี้เนี่ยได้บอกว่าพระเจ้านะครับได้กลับมาสิงอยู่ในร่างของหญิงนางหนึ่งที่มีชื่อว่าหยางเชี่ยนปินซึ่งเธอคนนี้เนี่ยจะเป็นเหมือนกับร่างอวตารของพระองค์ตอนนี้เนี่ยพระเจ้าที่ได้อยู่ในตัวของหญิงคนนั้นก็ได้เริ่มทำงานอย่างช้าๆแล้วไม่นานวันวิบัติสูญสิ้นชิบบลายวายป่วงของมนุษยโลกเนี่ยก็จะมาถึงซึ่งมันก็ดูบ้าบอมากใช่ไหมครับ แต่ว่าก็ได้มีคนจีนจำนวนมากนะฮะที่ได้เชื่อในลัทธินี้ไปแล้วจนกระทั่งรัฐบาลจีนนี่ส่ายหัวแล้วแบบอ้วหมายอ้วหมายพวกเราจะต้องกำจัดผู้ชายเจ้าลัทธิคนนี้ออกไปซะแล้วก็เหมือนกับว่าชายเจ้าลัทธิคนนี้นะครับเขาจะรู้ตัวทันครับเขาก็เลยตีตั๋วไปอเมริกาแล้วก็หนีไปเลยฮะถ้าว่าไอ้เมล็ดพันธุ์แห่งลัทธิที่เขาได้หย่อนลงไปเนี่ยมันได้เกิดผลแล้วครับคือในระหว่าง4ปีที่ลัทธินี้ได้กำเนิดขึ้นมาเนี่ยคนจีนบางกลุ่มนะครับก็ได้ถูกล้างสมองแล้วก็เชื่อไปเรียบร้อยแล้วครับแล้วไอ้ความเชื่อนี้เนี่ยพอมันไปแตะถูกคนคนหนึ่งในครอบครัวใช่ไหมเขาก็เอาไปเผยแพร่ต่อให้ญาติโกโหติกาได้ติดกันเยี่ยงเชื้อรากันเลยแบบที่ยากจะถอนรากถอนโคนนะครับซึ่งครอบครัวของเฮียจางที่เขาได้มายืนอยู่หน้า McDonald's ครอบครัวนั้นนะครับก็เป็นหนึ่งในสาวกที่เชื่อในเรื่องนี้อย่างจริงจังครับที่จะพยายามกระจายความสอนของพระเจ้าเนี่ยไปเพื่อช่วยเพื่อนมนุษย์ให้ได้มากที่สุดซึ่งหนึ่งในสิ่งที่พวกเขาทำนะครับก็คือการเดินออกไปตามที่ต่างๆที่มีคนเยอะๆฮะหลังจากนั้นก็ออกไปยื่นใบปลิวที่เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพระเจ้าให้โลกรู้ แต่ว่าไอ้วิธีการที่พวกเขาทำเนี่ยสิฮะมันก็ค่อนข้างจะ aggressive ดุเดือดไปกว่าพวกที่เขาเผยแพร่ศาสนาธรรมดาไปนิดนึงนะ คือหลังจากที่ครอบครัว6คนนี้ได้มายืนที่หน้าร้าน McDonald's นะครับเฮียจางผู้เป็นหัวหน้าครอบครัวเนี่ยก็ได้เดินเข้าไปแล้วก็แหกปากดังลั่นเลยว่าพระเจ้ามาแล้วพระเจ้ามาช่วยพวกคุณแล้วพวกคุณมารับความรอดกันซึ่งไอ้คนใน McDonald's ที่อยู่ในตอนนั้นทุกคนก็งืดสิว่ามันเกิดบ้าอะไรขึ้นเนี่ย แล้วนอกจากการตะโกนเสียงดังก็ยังไม่พอนะครับเฮียจางแล้วก็ครอบครัวเนี่ยก็ได้เดินเข้าไปในร้านพร้อมกับแจกใบปลิวแล้วก็บังคับให้ลูกค้าที่อยู่ในร้านทุกคนเนี่ยเอาเบอร์โทรพร้อมกับข้อมูลติดต่อของพวกเขามาครับซึ่งครอบครัว6คนนะครับก็แยกกันไปขอรายตัวแล้วก็ไปจดชื่อกันเหมือนหัวหน้าห้องที่มาจดชื่อคนทำผิดอะไรแบบนี้เลยซึ่งถ้าเป็นเพื่อนๆเพื่อนๆจะให้เขาไหมฮะก็ไม่น่าจะให้นะ แต่ก็น่าแปลกนะครับที่ในวันนั้นเนี่ยก็ได้มีคนที่ทำตามคำบอกของครอบครัวนี้แบบเพียบเลยคือเขาขอเบอร์มาก็แจกเบอร์ให้ไปก็ไม่รู้ว่าเขาคิดจะทำอะไรนะครับสมาชิกของครอบครัวประหลาดนี้นะครับก็เดินทำหน้าที่ไปจนกระทั่งมาถึงโต๊ะของแม่นางอูฮะที่กำลังโซ้ยของกินพร้อมกับรอลูกอยู่ซึ่งพอมีคนจากลัทธิเดินมาถึงโต๊ะของแม่นางนะครับแม่นางก็เงยหน้าขึ้นมาแล้วก็สบตา โดยไอคนที่อยู่ตรงหน้าเธอนั่นนะครับมันเป็นผู้หญิงคนหนึ่งวัย30ซึ่งก็น่าจะเป็นลูกสาวของเฮียจางนั่นแหละที่ก็มาด้วยหน้าตาที่ยิ้มแย้มฮะพร้อมกับยื่นใบปลิวให้แม่นางอูแล้วก็บอกว่าพวกเราเนี่ยมาจากพระเจ้าเราจะมาช่วยคุณนะคะดังนั้นจงบอกเบอร์พวกเรามาเถอะค่ะซึ่งแม่นางอูก็ตอบไปทันทีนะฮะว่าเข้ามา什么我不给แปลว่าแบบเบอร์อะไรฉันไม่ให้คือแม่นางเขาคงจะรู้สึกรำคาญที่ไอ้พวกนี้อยู่ๆก็เข้ามาตะโกนในร้านโอ๊กอาร์กแบบเป็นคนบ้าอะไรแบบนี้แล้วอยู่ๆจะมาขอเบอร์เธออีกเธอก็ไม่ให้สิครับ ผู้หญิง 30 ที่ได้ยินไปแบบนั้นนะครับก็แบบอึ้งๆไปสักพักครับแต่ก็ย้ำคำเดิมครับว่าขอเบอร์หน่อยนะคะแต่แม่อูก็ย้ำคำเดิมเช่นกันครับว่าฉันไม่ให้ พอพูดจบนะครับบรรยากาศตอนนั้นมันก็เป็นอารมณ์มาคุเลยเงียบๆมึนๆหญิง 30 ที่มาขอเบอร์เธอนะครับก็นิ่งๆไปสักพักครับเหมือนจะอึ้งไปที่โดนหักหน้าต่อคนอื่นในครอบครัว และแล้วสีหน้าที่ยิ้มๆของเธอนะครับก็ค่อยๆเปลี่ยนลงกลายเป็นหน้าที่ไร้อารมณ์ครับคือแม่นางอูในตอนนี้เนี่ยก็คงจะดูออกแล้วว่าเธอน่ะคงจะไม่พอใจ แต่ก่อนที่แม่นางอูจะคิดหรือว่าทำอะไรต่อได้นะครับหญิงคนนั้นเนี่ยก็ได้คว้าเอาเก้าอี้โต๊ะข้างๆมาครับมาเหวี่ยงใส่แม่นางอูปากลงไปกองกับพื้นเลยแล้วเธอก็ตะโกนขึ้นมาว่าปีศาจอีนางนี่มันคือปีศาจเราเจอปีศาจแล้วพ่อมาช่วยหนูกำจัดปีศาจเร็วๆปีศาจร้ายกำลังสิงอยู่ในนางนี่เราต้องเอามันออกซึ่งไอหัวหน้าครอบครัวที่เป็นผู้พ่อได้ยินดังนั้นนะครับมันก็คว้าไม้ม็อบมาเลยครับวิ่งมาราวกับว่าจะมาตีหนูท่อเลยแล้วก็ลุมสกรรมกันเฮี้ยนเตียนแม่นางอูไม่พอครับไอ้ครอบครัวอีก4คนที่พอเห็นเหตุการณ์นี้เนี่ยก็ตามมาสมทบอีกคือสภาพตอนนี้เหมือนกับซอมบี้รุมกินศพในเกมเลยนะครับแล้วในระหว่างที่เขากำลังลุมสกรรมเนี่ยพวกเขาก็ได้บ่นออกมาว่าแบบว่าปีศาจร้ายจงออกไปผีบ้าจงออกไปจากร่างของหญิงผู้นี้ในนามแห่งพระเจ้าในนามแห่งลัทธิสายฟ้าตะวันออกพลังซุปเปอร์ไซยา ว่าไปนะฮะซึ่งในเวลานั้นเองเนี่ยไอ้คนอื่นๆที่อยู่ในร้านนี่ก็แตกตื่นกันสิหอบเบอร์เกอร์เฟรนช์ฟรายหนีกันหมดเลยครับและแน่นอนฮะมือถือมันก็ต้องมีเราจีนมุงนะครับก็หยิบมือถือขึ้นมาถ่าย แล้วมันก็จะมีพวกพลเมืองดีนะครับที่พยายามจะมาหยุดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้แต่ทว่าก็ได้โดนคนในสมาชิกครอบครัวเนี่ยขัดเอาไว้ครับโดยบอกว่าอย่ามายุ่งกับอีแม่นางนี่นะถ้าใครมาช่วยแม่นางแล้วก็จะต้องลงนรกเหมือนกับนางซาตานนี่ว่าแล้วนะครับเขาก็หันหน้ากลับไปทำการไล่ผีฉบับของเขาเลยซึ่งพอทำการไล่ผีเสร็จปุ๊บเนี่ยครอบครัวทั้ง6คนนะครับก็ได้เดินออกไปจาก McDonald's สาขาแบบเงียบๆราวกับว่ามันไม่ได้เกิดอะไรขึ้นเลยแต่ว่ามันเกิดขึ้นไงเพราะว่าร่างของแม่นางอูที่นอนอยู่ที่พื้นตอนนี้นะครับเธอได้กลายเป็นร่างที่ไม่มี HP แล้วก็กลับจุด save ไปเรียบร้อยแล้วซึ่งพอเรื่องนี้ได้เกิดขึ้นเนี่ยไอ้กล้องเกิ้งที่ถ่ายวิดีโอได้นะครับมันก็เผยแพร่ไปกระจายอย่างรวดเร็วครับทำให้ผู้คนเนี่ยแตกตื่นกันว่าเฮ้ยมันมีอะไรแบบนี้เกิดขึ้นด้วยเหรอ แล้วต่อมาไม่นานนะครับก็เลยทำให้ทางโปลิสเนี่ยไปจับครอบครัวนี้ได้มาแบบง่ายดายครับถ้าว่าไอ้สิ่งที่ไม่ง่ายดายเลยก็คือการที่ตำรวจเนี่ยจะเข้าใจถึงจิตใจ6คนผู้นี้นะครับว่าทำไมเขาถึงร่วมลงมือทำอำมหิตอะไรกันแบบนี้ซึ่งระหว่างในการให้การนะครับเฮียจางผู้เป็นหัวหน้าครอบครัวเนี่ยก็ได้พูดอย่างชัดเจนครับว่าที่เขาได้ทำลงไปเนี่ยเพราะว่ามันเป็นในนามของพระเจ้าเขาได้เห็นปีศาจอยู่ในร่างของเธอแล้วมันก็เป็นเรื่องที่ถูกต้องที่เขาจะต้องช่วยมนุษยชาติเอาไว้คือเขาย้ำนักย้ำหนานะครับว่าเขาเนี่ยต้องกำจัดเธอ ส่วนผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่อยู่ในครอบครัวนี้ด้วยเช่นกันนะครับก็อ้างว่าเธอน่ะเป็นคนที่มีสัมผัสพิเศษครับซึ่งสามารถจับได้ว่ามันมีปีศาจคนหนึ่งที่ได้แฝงอยู่ในร่างกายของแม่นางอูแล้วนอกจากนั้นเธอก็ยังเสริมขึ้นมาอีกนะครับว่าไอตอนที่เธอได้ไปรุมบวกแม่นางนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าผีตัวนั้นจะไม่ต่อสู้กลับนะคือผีร้ายที่อยู่ในร่างแม่นางอูน่ะมันได้ใช้พลังในการดูดพลังชีวิตของพวกเราไปเรื่อยๆด้วย ดังนั้นพอถึงจุดจุดหนึ่งแล้วพวกเราก็เลยตัดสินใจว่านี่มันจะต้องไม่ใช่การต่อสู้กับปีศาจขั้นธรรมดาแน่ๆแต่มันจะเป็นปีศาจขั้นเทพเราจะต้องกำจัดปีศาจตัวนี้ให้มันออกจากร่างหมดพลังชีวิตไปเลยแล้วแม่นางคนนั้นเนี่ยก็ยังได้เคลมตัวเองอีกนะครับว่าฉันน่ะเป็นพระเจ้าพวกแกรู้ไหมฉันคือพระเจ้าคือยิ่งพูดไปมันก็ยิ่งดูเบียวนะฮะ แต่แบบมันก็เป็นเรื่องจริงที่เคยเกิดขึ้นนะไม่ใช่แค่เรื่องที่อยู่แค่ในหนังสือการ์ตูน ซึ่งก็แน่นอนฮะว่าศาลที่เคารพรักกับผู้คนที่ได้ทำคดีอยู่ในบริเวณนั้นเนี่ยพอได้ยินคำพูดต่างๆขึ้นมานะครับก็ถึงกับต้องมองบนแล้วก็แบบเฮ้ยแบบนี้ก็ได้เหรอ ศาลก็เลยได้สั่งให้คนไปตรวจสอบที่บ้านของครอบครัวพวกนี้ครับซึ่งก็พบว่าพวกเขานั้นเนี่ยมีคำสอนอะไรบางอย่างที่เป็นบัญญัติของลัทธิสายฟ้าตะวันออกอยู่เยอะแยะเลยนะครับจึงเป็นไปได้ว่าเขาเนี่ยอาจจะโดนคำสอนอะไรบางอย่างของลัทธินี้ในการล้างสมองครับ แล้วพอยิ่งขุดลึกเข้าไปเนี่ยก็ยิ่งแปลกครับเพราะพวกเขาเชื่อว่าไอ้ผู้หญิงสองคนที่แบบคนหนึ่งที่มีเครื่องมือจับปีศาจกับคนที่แบบยกเก้าอี้ฟาดในคนแรกนึกออกไหมพวกเธอนะครับคือหนึ่งในร่างอวตารของพระเจ้าครับที่แบบพระเจ้าจะลงมาหามนุษย์แต่ว่าแบบแยกวิญญาณของพระองค์เป็นสองส่วนแล้วก็ใส่ไปในสองหญิงอย่างละครึ่งแต่แบบพระเจ้าที่ไหนก็จะมาหยิบเก้าอี้ยกฟาดชาวบ้านเนี่ยศาลก็เลยแบบงั้นศาลขอเชิญพระเจ้ากลับสวรรค์ก็แล้วกันก็เลยลงโทษให้แม่สาวที่หยิบเก้าอี้ยกฟาดนะครับไปประหารซะเลยพร้อมกับเฮียจางผู้ที่เป็นหัวหน้าครอบครัวนะครับก็โดนไปประหารด้วยเช่นกัน ส่วนคนอื่นๆของครอบครัวนะครับก็โดนขังคุกด้วยโทษที่ลดหย่อนตามกันไปคือมันจะมีน้องคนหนึ่งที่อายุนะครับยังไม่บรรลุนิติภาวะเลยนะคนนั้นนะครับเขาก็จะไม่โดนอะไรซึ่งพอหลังจากที่ศาลได้ตัดสินคดีนี้จบไปนะครับเรื่องราวนี้เนี่ยมันก็ยังไม่ได้หยุดแค่นั้นนะฮะลัทธิดังกล่าวเนี่ยเขาก็มีการทำวิดีโอออกมาบอกว่าไอ้คน6คนที่อยู่ในนั้นเนี่ยมันไม่ใช่คนของลัทธิเขาเลยมันเป็นการใส่ร้ายจากรัฐบาลจีนครับคือพวกเขาเนี่ยเห็นอะไรผิดปกติมากมายเกี่ยวกับคดีนี้คือมันมีการคลุมเครือที่เขาไม่รู้ว่ามันจะเป็นการใส่ร้ายจากฝ่ายรัฐบาลหรือเปล่าคือด้วยความที่เป็นคอมมิวนิสต์นะครับเขาก็เลยมีความที่จะไม่ค่อยปลื้มศาสนาอะไรสักเท่าไหร่ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าพอมีความผิดอะไรพวกนี้เนี่ยรัฐบาลก็ได้โยนความผิดให้กับพวกลัทธินี้เป็นการยิงปืนนัดเดียวได้นก2ตัวอะไรแบบนี้เลย ซึ่งเรื่องนี้มันก็ดูคลุมเครือไม่รู้จะเชื่อฝั่งไหนทั้งสองฝ่ายนั่นแหละแต่เอาเป็นว่าเคสฆาตกรรมที่เหมือนจะจบไปนี้นะครับมันก็ได้มาเป็นประเด็นอีกเมื่อปี 2021 ครับ ที่เรื่องมันเริ่มจากว่าเขามีคนกลุ่มหนึ่งนะครับไปพบเห็นพิธีกรรมประหลาดครับที่จะมีผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยออกไปเต้นระบำอยู่นอกระเบียงของตึกชั้น 25 ฮะและที่แอดบอกว่านอกระเบียงนี่คือนอกจริงๆนะคือเธอนะครับได้เอาเท้าเนี่ยไปอยู่อีกฟากหนึ่งที่มันอยู่นอกระเบียงเลยครับแล้วก็เอาแขนเนี่ยเกาะราวระเบียงแกว่งเกวงห้อยไปห้อยมาเป็นการเต้นระบำที่แปลกประหลาดมากเพราะไม่รู้ว่าเธอนะไปเต้นอยู่กับเพลงอะไรนะครับ และอีกเรื่องหนึ่งก็คือเสื้อที่เธอได้ใส่นะครับมันเป็นเสื้อที่สีแดงสดจรดเท้าเลย คือไม่ว่าจะเป็นหมวกจะตัวเสื้อหรือว่ารองเท้าเนี่ยเรียกว่าจะถูกจะแพงก็แดงเอาไว้ก่อนครับแดงทั้งตัวจริงๆคนก็เลยคิดไปว่าเธอใส่เสื้อแบบนี้เพื่อมาทำพิธีกรรมอะไรหรือเปล่าซึ่งพอเธอออกมาเต้นแบบนี้นะครับก็มีประชาชีจำนวนมากเลยที่ตะโกนบอกว่าเฮ้ยมันอันตรายนะออกมาเต้นนอกระเบียงแบบนี้ได้ยังไงไสหัวกลับเข้าห้องไปซะแต่เจ้คนนั้นนะครับก็บอกว่าไม่เป็นไรฉันดูแลตนเองได้ฉันจะเต้นต่อไปโดยไม่สนใจคำเตือนจากคนด้านนอกเลยนะครับแล้วคุณเธอคนนี้เนี่ยก็ไม่ได้ทำแค่วันเดียวด้วยนะทำติดต่อกันเป็น 4-5 วันครับจนชาวบ้านเนี่ยทนไม่ไหวบอกให้ไอ้ยามที่อยู่ในตึกนั้นเนี่ยขึ้นไปเตือนเขาหน่อยซึ่งพอยามขึ้นไปถึงห้องนะครับก็ปรากฏว่ามีชายคนหนึ่งครับได้อยู่ในห้องเดียวที่เป็นห้องเช่าของผู้หญิงคนนั้นด้วยที่พอเปิดประตูมาปุ๊บนะครับเขาก็บอกกับยามว่าพวกเขาเนี่ยกำลังถ่ายวิดีโออันนึงอยู่เพื่อจะลงเน็ตแต่ยามก็แบบนี่มันอันตรายนะครับคุณผู้ชายผู้ชายก็เลยตอบกลับมาว่าห้องนี้นะก็เป็นห้องที่คุณผู้หญิงคนนั้นเขาเช่ามาดังนั้นเขาจะทำอะไรก็ได้อย่ามาขัดอย่ามาจุ้นอย่ามาเผือกแล้วก็ปิดประตูปุ้งไล่ยามออกไปเลยนะฮะและหลังจากที่ประตูบานนั้นได้ปิดลงไปไม่นานนะครับร่างของหญิงผู้นั้นเนี่ยก็ได้ร่วงลงไปข้างล่างดับสิ้นในทันตาสร้างความตระหนกให้กับคนจำนวนมากในบริเวณนั้นเลยซึ่งพอหลังจากที่โปลิสเขาได้เข้ามาบริเวณนี้แล้วก็มาสืบว่ามันมีเรื่องราวอะไรขึ้นนะครับก็ได้พบกับอะไรที่แปลกๆเยอะแยะเลย เพราะว่าหญิงคนนี้เนี่ยก่อนที่เธอจะตายนะครับเธอได้ทิ้งโน้ตตัวหนึ่งเอาไว้เพื่อเป็นการบริจาคเครื่องในของเธอให้แบบคนที่อยากจะเอาไปใช้เนี่ยก็เอาไปใช้ซะคือมันจะเป็นเรื่องราวเหมือนกับคนใจบุญนะแต่ถ้าว่าไอ้ข้อความที่เขียนในจดหมายนี้เนี่ยมันก็จะเป็นตัวที่ใช้คอมพิวเตอร์พิมพ์แล้วก็ปริ้นออกมาครับซึ่งนั่นก็หมายความว่าเอกสารนี้เนี่ยมันอาจจะถูกปลอมแปลงได้ไม่ใช่ตัวเธอเขียนเอง คนก็เลยตีความว่าเธอเนี่ยอาจจะกำลังปฏิบัติตามลัทธิอะไรแปลกๆอยู่หรือเปล่า ซึ่งในที่นี้เขาก็เอาไปเชื่อมโยงกับลัทธิสายฟ้าตะวันออกอีกแล้วนะครับโดยเขาบอกว่าในลัทธินี้เนี่ยมันจะมีคำสอนเรื่องการให้สละชีวิตของตนเองเพื่อให้ได้มาซึ่งชีวิตนิรันดร์ครับนอกจากนั้นนะครับเขาก็ยังมีการเชื่อมโยงเรื่องการแต่งตัวแล้วก็ข้อความในจดหมายของหญิงผู้นี้เนี่ยไปเกี่ยวกับพิธีกรรมอะไรแปลกๆอยู่คือตามความเชื่อของจีนนะครับถ้าใครที่ได้ตายไปในชุดแดงเนี่ยวิญญาณของคนคนนั้นนะครับก็จะเฮี้ยนแล้วก็มีพลังขึ้นมาคือไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดแต่กลายเป็น monster ในโลกคู่ขนานระดับเทพนะฮะนอกจากนั้นไอ้ข้อความบางคำในจดหมายลาตายนะครับมันก็ไม่ใช่ข้อความธรรมดาคือเขาบอกว่ามันจะเป็นตัวอักษรจีนเก่าๆครับที่ส่วนใหญ่เนี่ยตัวอักษรพวกนี้มักจะไปปรากฏอยู่พวกตามในบทร่ายมนต์ดำอะไรของจีนโบราณก็ว่ากันไปนะครับและสุดท้ายเนี่ยถ้าหากเธอคิดจะบริจาคตับไตไส้พุงจริงทำไมเธอต้องกระโดดมาด้านล่างล่ะเพราะถ้ากระโดดลงมาแล้วแบบมันก็เละหมดใช่ไหมซึ่งพอหลังจากที่เรื่องนี้ได้เกิดขึ้นนะครับมันก็มีชาวเน็ตมากมายเลยที่ได้มาลงใส่ทฤษฎีแต่ทว่ามันก็หาคำตอบได้ยากครับเพราะว่าสื่อจีนเนี่ยเขาก็ไม่นิ่งนอนใจกับเรื่องนี้ฮะพอมันมีทฤษฎีอะไรแปลกๆพิลึกแบบนี้เนี่ยก็โดนเซ็นเซอร์กระจายหมดเลยก็เลยทำให้เราไม่รู้เลยนะครับว่าไอ้ลัทธิเนี่ยจริงๆแล้วมันมีจริงหรือเปล่าแล้วมันจะมีคำสอนอะไรที่พิลึกพิลั่นแบบนั้นไหม แต่ที่รู้แน่ๆก็คือบนโลกของเรานะครับ มันก็มีลัทธิแปลกๆที่สอนให้คนเป็นคนสุดโต่งแบบนี้เยอะเลย อย่างเช่น ลัทธิที่สอนให้คนเป็นคะหรี่ฮะ หรือว่าลัทธิโอมชินริเคียวที่เล่นเอาคนญี่ปุ่นอโนเนะเนี่ยกลายเป็นคนโหดสลัดไปได้เลยนะครับ ซึ่งถ้าใครอยากฟังเรื่องราวเหล่านี้แล้วก็ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับ แล้ววันนี้เนี่ยแอดก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย